ครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำการติดตั้งมือจับนะครับ <coughs> เพื่อที่จะ ใช้ในการเป็นตัวล็อกหน้าต่างนะครับ ในการเปิดปิดนะครับดังนั้นวิธีการติดตั้งก็คือเราจะ <coughs> แบ่ง ระยะของ ความสูงของหน้าต่างแล้วก็หาจุดกึ่งกลางตอนนี้ผมทำจุดกึ่งกลางไว้นะครับ นะฮะก็คือเอาความสูงเนี่ยหาร2ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางนะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำมือจับเนี่ยนะครับเข้ามานะครับทาบดูนะครับเพื่อไม่ให้มือจับ เบียดกับขอบวงกบตรงนี้นะครับ ขอบวงกบนะครับ แล้วก็ทำการ mark ตำแหน่งที่จะเจาะนะครับจากนั้นเราก็จะใช้สว่านนะครับ เจาะรูนะครับเจาะรูเข้าไปนะครับ หรือจะใช้ปากกาเมจิก mark ก่อนทำการเจาะก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเจาะรูด้วยสว่านนะครับขนาด1หุนนะครับในช่วงที่เราเจาะเข้าไปเนี่ยนะครับ ตอนที่เราติดตั้งกระจกเนี่ยเราจะเผื่อพื้นที่ของกระจกไม่ให้มา ถึงครึ่งหนึ่งของกรอบ วงกบนะครับกรอบบานหน้าต่างนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่เราเจาะเข้าไปเราต้องระมัดระวังอย่าให้สว่านไปชนกับกระจกนะครับ จริงๆถ้าเราเผื่อกระจกไว้ด้านละ5มิลกระจก จะมีพื้นที่เข้ามาประมาณ5มิลซึ่งเราเจาะจะไม่ชนกับกระจกนะครับแต่ว่าในการติดตั้งเราต้องระวังนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ สกรูที่มา ในกล่องของ นะในกล่องของวงมือจับเนี่ยนะครับในการขันเข้าไปนะครับ ขันสกรูเข้าไปนะครับ เจาะ2รูแล้วก็ขัน2รูนะครับขันให้แน่นนะครับ อันนี้เราก็จะทำการทดลองนะครับเปิดปิด นะครับ จากนั้นก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวล็อกนะตัวช่วยล็อกให้แน่นขึ้นนะครับเราก็จะทำการ ขีดเส้นเอาไว้นะครับ ขีดเส้นเอาไว้เพื่อที่จะ ติดตัวล็อกมือจับนะครับ เพื่อให้การล็อกแข็งแรงขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับตัวชุดตัวนี้จะมีอยู่มียางดำๆแล้วก็ยางดำๆ จะอยู่ในตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทำการเจาะนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ สกรูที่มากับชุดของ มือจับนะครับ ในการขันเข้าไปนะครับ แล้วเราทำการเจาะอีกรูหนึ่งนะครับ สกรูก็จะอยู่ใน ถุงตรงนี้นะครับ นี้เราก็จะ ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็จะทำการ ทดสอบนะครับก็จะเป็นการเห็นไหมครับมือจับก็จะทำให้บานหน้าต่างดึง แน่นเข้ามานะครับ ก็จะ อันนี้การติดตั้งมือจับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ